เอาละครับวันนี้ยังอยู่ในเกมเดิมนะที่เขาเรียกว่าขยายสมอง อ๋อแต่ว่า IQ ผมเริ่มมันเป็น3 ล้านละ ถามว่าฟาร์มเป็นกี่วัน ฟาร์มเป็น เนี่ยฟาร์มเป็น5 วัน15 วัน6 วันอะ ฟาร์ม ถ้า อันนี้ฟาร์มจนนิ้วหงิกนะเนี่ยถ้าใครอยากจะแบบว่าไงอยากฟาร์ม นี่ดูเงิน ว่าเงินมีอยู่ประมาณเป็น โอเคนี่ นะให้ดู อันนี้ เรียนความรู้เยอะแต่ว่า IQ ผมแค่3 ล้าน IQ ก็ยังดีหน่อย ผมต้องให้ IQ ให้ได้เยอะ3 ล้าน IQ เท่ากับไอช่องเมื่อกี้ช่องที่เป็นโชคดีเป็น ชื่อว่าโชคดีเนี่ย เนี่ยกระโดดสูง <laughs> ไม่จะไปชนก่อนสิเฮ้ย โอ๊ย อ่านหนังสือลอยมาอยู่คนเดียว เหมือนลอยคนเดียวยังไงก็ไม่รู้ มาทำยังไงก็ไม่รู้ ไอคิวเต็มอยู่ที่3 ล้านหรอ อันนี้ ตอนนี้ไอคิวผมเยอะสุด นี่ต้องฟาร์ม อันนี้ฟาร์มจนแบบว่านิ้วหงิกเลยฟาร์ม ทำได้นี่ดู นี่ เดี๋ยวขอกระตุกแป๊บนึง เหมือนลอยมาคนเดียวยังไงก็ไม่รู้ เหมือน เว้ยเดี๋ยวดิ้งออก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปชนเดี๋ยวไปชนเดี๋ยวไปชน นี่ครับ นี่ครับฟานอัพไอคิว ไอคิว เนี่ย นี่ครับฟาร์ม เหมือนลอยมาคนเดียวยังไงก็ไม่รู้ อย่างเงี้ยเอาไม่ ตัวเนี้ยน่าจะฟาร์มจนแบบว่าไงนิ้วหงิกเลยอ่ะ นี่ เฮ้ยลอย เหมือนลอยมาคนเดียวยังไงก็ไม่รู้ นี่ครับต้องทำเป็น3 ล้านในคิวใช่ไหม เริ่มมิดตัวแล้วเนี่ย2 ล้าน 3ในคิวแล้วอะ ตอนนี้ก็ AFK ไปละ จะถึงยังเนี่ยโอ้โหเกาะอีตั้งเกย โอ้ยอย่าเพิ่ง เหมือนลอยมาคนเดียวเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้า ไม่ เพิ่งไปเหยียบปุ่มเซฟ เปิดแคปซูลไอคิว เนี่ยอันนี้ เดี๋ยวก่อนนะขอดีเซลเรื่องนี้ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวเกาะแรกผมฟาร์มแล้วเอาคนนี้ไปแล้ว เกาะแรกเหรอ เอายัง เอาแล้ว แล้วก็สามอ่ะ ผมก็ตัดหมด เอาแล้ว แล้วเกาะเนี้ย เอาแล้วเหมือนกัน ทุกเกาะแล้วใช่ไหมเกาะท้ายก็ เอาแล้ว โอเค อันนี้ผมใช้ตัวช่วยไม่ได้ใช้ไปแล้วเป็นลูกโป่งใช่ไหม อันนี้เป็นลูกโป่งถ้าใครไม่เคยใช้ก็ลองกดไปดูได้ ใช้ครั้ง ถ้าใช้2 ครั้งต้องเติมด้วย Robux แต่ว่าผมเติมไม่เป็นนะใครที่จะเจอคลิปนี้แล้วเรามี Robux ก็ช่วยกันบอกหน่อยละกันคอมเมนต์มาก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้นะ ประมาณนี้ นี่ครับ3 ล้านนี่คิวแล้ว นี่ครับ มิดขาจริงเนี่ย ยัง 3 ล้านในคิวไปอะ อีกนิดนึงก็ปิดขา อีกนิดนึงนะเนี่ย นี่อีกนิดนึงนะถ้านิดนึงก็ปิดขาไปแล้ว ไม่ถึง นี่ โอเค เอาเต็มผมอยู่ครับ เดี๋ยวนะ ผมลอยมาคนเดียวยังไงก็ไม่รู้โอ้ยไม่นะ หืม ขี่นอนแต่
ทำไมเกมไหนเล่นไม่ได้
เหมือนกัน เกมแหลกมาก เหมือนแหลกยังไงก็ไม่รู้อะเดี๋ยวขออ๋อฟาร์มแป๊บนึง อันนี้เงินอาจจะหายไปหน่อยเพราะว่าผมไปฟาร์มมาซื้ออันนี้มานะ นี่ครับเป็นประมาณนี้เลย นี่ตัวอ่านนี่ดู นี่
ไม่สน
อืม อืม อ่านี่คนที่เปิดคลิปก็หาย เอา ตกมาทั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยว หนังสือต่อไป กี่ล้านนะ หนังสือต่อไป โอ้โห15 กว่าล้าน โอ้โหอย่างนี้ฟาร์ม อย่างนี้ผมต้องฟาร์มกว่าผมจะได้สิ นี่ครับไอคิว ฟ้าอันนี้ถ้าใครใหญ่อาจจะได้ต้อง เล่นประมาณ5 วัน 6 วันได้แล้วก็ อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะอันนี้ผมเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้ง30 นาทีได้
ตอนตีสี่หนูร้องไห้นะ
ทำไม
พี่ถือ พี่ถือเงินทำให้หนูเกิดน้ำตาร้องไห้
ขอฟาร์มเนื้ออีกครั้งนี่งั้นก็ มีแค่นี้แหละเพราะว่า ไม่อยากทำไม่อยากฟาร์มแล้ว ไม่อยากทำก็ งั้นก็มีแค่นี้